เปอร์เซ็นต์การเป็นลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยสูงมาก สูงขึ้นเป็น สิบ สิบเท่าเลยนะเรื่องของท้องผูกคือมันผูกเวรผูกกับผูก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 ซ้อนมากมายมีความเสี่ยงมากมาย แล้วก็คิดว่าจะมี สี่สิบ กว่าสักกี่คนที่ท้องเองได้อ่ะมันก็เป็นการมุมมองมุมดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอขอบอกรีเทิร์นอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดกันเรื่องความเสี่ยงสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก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 ก็คือเลยแถววิภาวดีไปเป็นหลักสี่แล้วจ้าโอเคนั่นมุกยิงแล้วหนึ่งอ่ะก็คือถามว่าตั้งครรภ์ตั้งท้องในวัยนี้มันมีอะไรอะไรที่มันจะ concern แบบเป็นกังวลมากเลยพารานง paranoid อะไรใดๆแม่หมอจะมาชี้แจงแถลงไขให้ calm down หยุดหยุดมโนหยุดมโนแล้ว go to listen to แม่หมอนะจ๊ะ จริงๆแล้วนะคะช่วงอายุที่ควรจะมีลูก ก็คือจริงๆแล้ววัยเจริญพันธุ์อ่ะมันตั้งแต่อายุแบบสิบกว่ายี่สิบใช่ไหมแต่ว่ามันก็อาจจะเรื่องของความพร้อมทางสังคมบลาบลาบลาใดๆตอนแต่จริงๆแล้วร่างกายของผู้หญิงอะค่ะที่ควรจะมีลูกก็คืออยู่ในวัยประมาณสิบปลายปลายยี่สิบจนถึงสามสิบห้าถ้าเลยสามสิบห้าขึ้นไปเขาเรียกว่า maternal high risk หรือว่าแม่ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงแล้วทีนี้ยิ่งสี่สิบยิ่งหนักข้อมากแม่คือมากๆดังนั้นถามว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้างมันมีตั้งแต่ว่าคือเข้าใจไหมเวลาที่แบ่งเซลล์อ่ะคือตอนแบบสิบกว่ามันก็ fresh fresh คือเซลล์แบบพร้อมจะเป่งเพิ่งจะมีเมนแล้วก็แบบอืมเซลล์ไข่กำลังแบบโอ้โหสดใหม่เสมอแต่ว่าเซลล์ไข่มันก็จะมาจากเซลล์ที่แบ่งจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกในระหว่างที่มันแบ่งอย่างเงี้ยบางทีมันแบ่งพลาดไอ้ปาต้องโกโครโมโซมอ่ะมันแบ่งพลาดมันแบ่งแบบเศษนี่ติดไปนั่นเศษนั่นติดไปนี่เศษนี่มันเลยทำให้ ไอ้ไอ้ล่างๆอ่ะ ล่างๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามันเกิดการ mutate หรือเกิดการกลายพันธุ์ไม่ใช่ไวรัสโควิดนะจ๊ะคือมันเกิดการที่แบบไม่เชิงว่ากลายพันธุ์เขาเรียกว่าการแบ่งโครโมโซมผิดปกติซึ่งมันจะเกิดจากอะไรถ้าหนึ่งเป็นสองอ่ะมันไม่ค่อยเกิดอีสองเป็นสี่ก็อาจจะเกิดนิดนึงสี่เป็นแปดเอออีกนิดนึงแปดเป็นสิบหก สิบหกเป็นสามสอง สามสองเป็นคราวนี้แหละแล้วยิ่งมันนานไอ้นานนี่คืออะไรก็คือแม่ที่แก่นั่นแหละแม่ที่อายุเยอะก็คือมันจะยิ่งแบ่งอย่างเงี้ย ตอนอายุสิบกว่ายี่สิบมันไม่ค่อยแบ่งก็คือเป็นเพราะว่ามันก็ยังใช้อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมพอแม่แก่แม่อายุเยอะปุ๊บมันก็จะมาอยู่ด้านนี้ฉะนั้นความเสี่ยงแรกเลยคือเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของโครโมโซมดาวน์ซินโดรมอะไรต่างๆเนี่ยปัจจัยเสี่ยงสูงปรี๊ดขึ้นมาแบบว่าคือที่ยังไม่ announce ที่ยังไม่อะไรเนี่ยที่ยังไม่ประกาศว่าท้องเนี่ยจริงๆไม่ได้แบบแคร์สื่ออะไรมากมายหรือว่าไม่ได้ถือฤกษ์ถือเคล็ดอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคุณหมอที่ดูน้องบอกว่าอย่าเพิ่งบอกใครเพราะว่าโอกาสที่คุณแม่อายุสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเป็นลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยสูงมากสูงขึ้นเป็นสิบ สิบเท่าเลยนะอันที่สองก็คือมีโอกาส abort หรือว่ามีโอกาสแท้งเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยจาก ครั้งแรกที่รู้อะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือต้องต้องระวังหมดเลยก็คือเป็นความเสี่ยงสูงของของแม่ที่อายุเกินสี่สิบจริงๆเกินสามสิบห้าขึ้นไปต้องแบบต้องมอนิเตอร์ต้องเฝ้าระวังต้องใดๆแล้วมันไม่ได้สดเหมือนแบบพวกเด็กๆสดๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของโครโมโซมซึ่งเราระวังไม่ได้เอาจริงๆคือตรวจอย่างเดียวนะจ๊ะอันที่สองก็คือเรื่องของเบาหวานในขณะตั้งครรภ์อ่าเขาเรียกว่าผลแทรกซ้อนในระหว่างตั้งครรภ์ครรภ์เป็นพิษครรภ์มีทุกครรภ์อะความดันขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์หรืออะไรก็พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยคือความเสี่ยงปัจจัยทั้งหมดเลยของแม่ที่อายุสี่สิบขึ้นไปและยิ่งทำแบบทำแบบไม่ธรรมชาติด้วยทำกิฟทำเด็กหลอดแก้วทำอีซี่ทำ ไอ วี เอฟ อัตราการติดหรือการ success การสำเร็จก็จะน้อยลงไปมากคือหมอที่ไปหมอคุณหมอวิวัฒน์นะคะคุณหมอกว้างเซฟเนี่ยบอกว่าถ้าอายุแบบ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า เนี่ยโอกาสจะน้อยลงไปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ออันนั้นก็คือเป็นทางการแพทย์ว่ายิ่งแม่อายุเยอะโอกาสสำเร็จที่จะมีลูกสมบูรณ์ก็จะยิ่งน้อยลงอันนี้ก็คือความเสี่ยงที่เราไม่สามารถดูแลได้แต่ที่สิ่งที่ดูแลได้ก็อย่างเช่นเรื่องของเบาหวานในระหว่างตั้งครภ์อะไรเงี้ยก็คือเป็นเรื่องของการกินอาหารการกินที่คุณแม่สามารถดูแลได้นะจ๊ะ สภาวะจิตใจของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยอันนี้คือพูดในพูดในประสบการณ์จริงแล้วกันนะคือตอนที่ท้องไคเดนคนแรกอะค่ะประมาณสามสิบนิดๆใช่ไหมแล้วคนนี้ก็คือสี่สิบ สี่สิบเอ็ดคือถามว่ามันต่างกันยังไงมันมีความกังวลขึ้นมากเลยเพราะว่าตอนท้องนั้นอะมันเหมือนกับว่าเรายังอายุน้อยอยู่ไงแล้วมันก็ไม่ได้กังวลมากพอมาอายุสี่สิบกว่าเนี่ยมันด้วยความเป็นหมอด้วยไงมันก็จะรู้ไงว่ามีผลแทรกซ้อนอะไรเงี้ยความกังวลมันจะแบบเป็นเท่าทวีคูณเลยว่ามันกังวลมากพอมันกังวลมากอ่ะพอจิตใจมันกังวลอ่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะสมมตินอนไม่หลับเงี้ยมันก็ส่งผลไปว่าร่างกายมันจะอ่อนเพลียกว่าปกติมีมีผลทางจิตใจในระดับหนึ่งเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงมันจะมีสองอย่างลดได้กับลดไม่ได้อย่างเช่นความเสี่ยงของพันธุกรรมอ่ะมันลดไม่ได้ไอ้พวกนี้คือกังวลไปก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีไอ้พวกอย่างเงี้ยเราเอาความกังวลทั้งหมดเนี่ยเราเอาหน้าที่เนี้ยไปแหมะไว้กับหมอเลยจ้ะก็คือเอาแหมะไว้กับคุณหมอที่ดูแลดูแลเรื่องครรภ์ของเราดูแลเรื่องเรื่องลูกเรื่องอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ลดความเสี่ยงไม่ได้ทำดีให้ตายคือสุดท้ายคือทำบุญนะจ๊ะอันนี้คือลดความเสี่ยงไม่ได้ในภาคส่วนของลดได้ก็คืออย่างเช่นอย่างที่บอกคือความดันเบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์พวกนี้ลดได้ลดยังไงคุมอาหารคุมความเครียดคุมกิจกรรมคุมสิ่งที่สามารถคุมได้อาหารก็ไม่ให้หวานเกินไปโซเดียมอย่าเยอะเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นความดันในระหว่างตั้งครรภ์อีกนะคะความการบวมน้ำใดๆกินอาหารอ่อนๆกินอาหารหลายๆมื้อเพื่อลดการท้องจุกท้องอืดท้องเสียดท้องไม่อาหารไม่ย่อยหรือว่าท้องผูกหรือว่าลดอาการแพ้ท้องที่กินได้น้อยๆและลดการขาดสารอาหารอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ก็พอจะทำได้ในการที่ลดความเสี่ยงในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ คือจริงๆแล้วคุณสามีจริงก็ช่วยเยอะมากช่วยช่วยได้เยอะมากเพราะว่าจริงๆในการท้องเนี่ยเราเองสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันก็เป็นนาทีทองที่เราจะอ้อนแฟนเดอร์คือถ้าอยากได้อะไรก็จุดนี้แหละค่ะนาทีทองแต่ว่าเออเราก็ไม่ควรจะเยอะไปไม่ควรจะอะไรไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนท้องไม่ใช่คนป่วยสามารถทำทุกอย่างได้แบบที่คนไม่ท้องทำแต่อาจจะมีเรื่องของแบบเรื่องของการเหนื่อยง่ายเรื่องของอะไรที่อาจจะต้องให้เขาเข้าใจว่าแบบบางอย่างที่ให้เขาช่วยไอ้เรื่องที่แบบออกแรงเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การที่ทำงานหนักๆยกของอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลี่ยงประมาณนี้ สำหรับคนท้องนะคะที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเมื่ออายุเยอะอย่างแรกเลยคือเรื่องของกระดูกกระดูกพรุนตัวนี้ต้องเสริมแคลเซียมเลยเสริมไปเลยตั้งแต่เดือนแรกยิ่งอายุครรภ์มากขึ้นท้องสี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดึงแคลเซียมจากอีแม่เนี่ยไปสู่ลูกฉะนั้นเนี่ยเราจะไปตะคริวกันเยอะมากเราเสริมไปตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเลยค่ะเสริมแคลเซียมไปเลยหกร้อยถึงแปดร้อยมิลลิกรัมเสริมไปเลยจนกระทั่งอายุครรภ์มากๆถ้าเป็นตะคริวให้กินจนกว่าตะคริวจะหายอ่ะนั่นแหละแคลเซียมมันไม่เป็นไรหรอกมันกินไปได้นะคะอันนี้คือเรื่องกระดูกพรุนอีกอย่างหนึ่งเลยที่เจอเยอะๆอันนี้ก็เจอมากับตัวเหมือนกันคือเรื่องของท้องผูกคือมันผูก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 เวนผูกกันผูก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 มากและอย่าลืมว่าเวลาลำไส้อ่ะมันท้องผูกใช่ป่ะมันก็จะดูดซับไอเหมือนดูดอยู่นั่นน่ะดูดของเสียจากลำไส้มันไม่ออกไงจะกินดันเข้าไปมันก็ไม่ออกไงเพราะว่าเพราะว่าด้วยฮอร์โมนด้วยการบวมน้ำด้วยแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้แบบท้องผูกพอท้องผูกปุ๊บเนี่ยมันพอมันดูดซับสารพิษเข้าร่างเยอะๆมันก็จะมาด้วยการเอ่อเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรก็แล้วแต่มากมายแก่กองฉะนั้นการแคร์การดูแลลำไส้เนี่ยสำคัญมากที่เขาบอกว่าสวยสวยที่ไส้เราเจอเยอะเหมือนกันนะคะคนไข้ที่แบบท้องผูกถ่ายไม่ออกแล้วสุดท้ายมาด้วยว่าสิวรักษาไม่หายอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นแหล่งแห่งการสะสมปฏิกูลและของเสียทนเข้ามาอยู่ในร่างกายฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารที่ไฟเบอร์สูงก็อาจจะมีเรื่องของไม่ย่อยก็จริงๆตัวเนี้ยก็ปลอดภัยนะคะคุณแม่ท้องทานได้ตัวไฟเบอร์เอสก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น palm oil palm fiber ไม่ละลายน้ำมันก็จะพรวดไปเลยในในเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วก็เสริมด้วยตัวแบคทีเรียตัวดีก็คือโปรวีออสนะคะตัวนี้ก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้มันก็ไม่ปวดบิดไม่อะไรตัวนี้เหมาะมากกับ กับคุณแม่ที่ท้องนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแคร์ลำไส้ในระดับหนึ่งสนใจผลิตภัณฑ์ตามนี้เลยจ้า tie-in หนึ่งกลุ่มโฆษณาแอบแฝงโปรดเชื่อไปเลยนะคะโอเค วิธีดูแลสุขภาพจิตของหมอเอาจริงจิตของหมอก็ไม่ค่อยปกตินะ <laughs> คือเอาจริงๆก็คือเป็นคนคิดบวกค่ะบวกได้บวกเลยจ้าก็คือแบบว่าจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือเราต้องปล่อยวางให้ได้ว่าอะไรจะเกิดมันก็จะต้องเกิดอย่างเช่นแบบอย่างที่บอกแหละว่าอย่างความเสี่ยงบางอย่างมันเรา handle ไม่ได้อะในเมื่อเรา handle ไม่ได้เราไปกังวลมันก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดก่อนแล้วเราค่อยแก้ ถ้าสมมติไปกังวลก่อนมันก็เหมือนกังวลฟรีถ้ามันไม่เกิดถูกไหมล่ะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสุขภาพจิตเราก็คิดว่าอย่างน้อยเราคือคิดในแง่บวกเอาไว้จริงๆถึงแม้จะท้องไม่ท้องถึงแม้ว่าจะวัยสี่สิบไม่สี่สิบหรืออะไรก็แล้วแต่เราให้มองในด้านดีในด้านบวกเอาไว้ถือแบบเรามองอุ้ยสี่สิบมีภาวะเยอะแยะแทรกซ้อนมากมายมีความเสี่ยงมากมายแล้วก็คิดว่าจะมีสี่สิบกว่าสักกี่คนที่ท้องเองได้อ่ะมันก็เป็นการมุมมองมุมดีในสถานการณ์เดียวกันถ้ามองแต่มุมร้ายมุมแย่มันก็จะยิ่งแย่แย่แย่ทับถมกันไปวิธีแคร์สุขภาพจิตมันก็ส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันเป็น nature ของคนด้วยที่จะที่จะมองมุมบวกในทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นนะคะแต่ในภาคส่วนของแบบอันนี้เราต้องแยกกันนะเรื่องของฮอร์โมนสวิงเรื่องของสารสื่อประสาทแบบผิดปกติการซึมเศร้าระหว่างคลอดหลังคลอดกับการมุมมองและสุขภาพจิตที่เรา control ได้ไอ้ control ไม่ได้นั่นค่ะหมอกินยาโลดแต่ถ้าสมมุติว่า control ได้ไอ้อันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกจิตนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ เปรียบเทียบการท้องคนแรกกับคนที่สองนะคะจริงๆแล้วมันต่างด้วยอายุแล้วก็บริบทบางอย่างคือเอ่ออย่างเรื่องของคนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ อายุยังก็ไม่ได้น้อยแล้วนะสามสิบกว่าตอนนั้นได้แต่งงานแต่แต่งงานก็ไม่นานแต่ท้องนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงงไหมเออก็คือตอนนั้นแต่งงานไม่นานก็ท้องแต่ตอนนี้คือคือเป็นเพราะว่าเราสี่สิบกว่าคุณพ่อเนี่ยห้าสิบแล้วใช่ไหมเราก็ plan จะมามีแบบคือตั้งใจอะตั้งใจพยายามมีประมาณ สามสี่ เดือนก็ก็ติดใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าวุฒิภาวะมันถึง ทุกอย่างมันมันถูก plan ไว้แล้วว่ามันให้มีแบบนี้แบบนี้มันก็จะเหมือนกับรับมือแล้วก็ plan มากกว่าคนแรกมันเหมือน unplan แต่ไม่ใช่ unwanted นะเป็น unplan คือมาเอ้ยรอบเดียวติดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น unplan แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ unplan plan ไว้อยู่แล้ว วุฒิภาวะมันมันถึงมากกว่าความพร้อมมันพร้อมมากกว่าในลักษณะของจิตใจและการการ plan น่ะทีนี้เนี่ยทางด้านร่างกายต้องบอกว่าสิบปีที่ผ่านมามันต่างเยอะมากคือท้องเนี้ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยว่าเหนื่อยง่ายมากกว่าท้องแรกมากมันมีความความความสวิงของฮอร์โมนบางอย่างที่ที่ค่อนข้างจะหนักกว่าท้องแรกแต่ว่าโชคดีเป็นคนไม่แพ้ท้องนะคะก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องของความกังวลและเรื่องของเรื่องของความอ่อนเพลียที่มากกว่าท้องแรกแบบเห็นได้ชัดค่ะ คนที่สองให้มันออกมาก่อนด้วยก็คือเอาคนที่สองให้เลี้ยงรอดก่อนนะคะคือเรานี่ก็คือเป็น vision ที่กว้างไกลเราก็เดินตาม step by step day by day ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสองคนกำลังพอดีในความคิดของเรานะก็สองคนกำลังพอดีให้เขาเป็นพี่น้องกันให้เขาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามตอนนี้นะเอาตอนนี้ก่อนก็คือยังไม่คิด มีลูกในวัยนี้ก็คือวัย สี่สิบ อัพนะคะ เตรียมร่างกายอย่างที่บอกคืออย่างที่หมอทั่วไปชอบพูดอะเตรียมร่างกายสุขภาพแข็งแรงอะไรใดๆเตรียมอย่างที่ อี พี ที่แล้วอยากได้ลูกสาวเตรียมลูกสาวอยากได้ลูกชายเตรียมตัวลูกชายเยี่ยงนั้นนะคะถ้าสมมติยังไม่ได้ก็ต้องพึ่งวิวัฒนาการทางการแพทย์ก็คือปรึกษาคุณหมอนะคะสำหรับตัวหมอเองก็คือปรึกษาคุณหมอวิวัฒน์ที่ Safe Fertility Clinic ตรงอมรินทร์ทาวเวอร์นะคะก็คือเพราะว่าเราเนี่ยไปเคยไปปรึกษาฝากไข่เอาไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วเขามีผลอัลตราซาวด์อะไรเรามากมายแต่จริงๆที่อยากจะแนะนำคนอายุ สามสิบ นิดๆหรือ สามสิบ ไม่เกิน ห้า เอาไว้เลยนะก็คือฝากไข่ถามว่าฝากไข่คืออะไรก็คือเรา freeze ไข่อายุเท่าเราเลยเอาไว้ก่อนจะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งคือไม่ใช้ก็ไม่ใช้คือแต่ไข่เหมือนเงินนะคะถ้าไม่ใช้มันไม่ตายถ้ามีนะแต่ถ้าสมมติว่าจะใช้แล้วไม่มีคือชิป แล้วค่ะประมาณนั้นคือไข่เหมือนเงินมีเอาไว้ก็ดีกว่าไม่มีประมาณนั้นก็คือไอเก็บไข่ egg freezing เอาไว้ก็จะดีแล้วก็ถ้าอายุ สี่สิบ กว่าปล่อยธรรมชาติแล้วยังไม่มีก็กรุณาไปพบแพทย์มันก็จะมีวิธีอย่างเช่นวิธี ไอ ยู ไอ วิธี อิกซี่ วิธี ไอ วี เอฟ อะไรเงี้ยหลายๆวิธีก็คุณหมอก็จะให้คำแนะนำได้ดีกว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับเรื่องของความเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ในการท้องในวัย สี่สิบ plus plus ก็พอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะในรายละเอียดอะไรก็แล้วแต่อยากจะรู้เรื่องอะไรมากมายก่ายกองอะไรก็เม้นเอาไว้นะคะก็ถ้าให้ทีมงานเก็บคำถามและเราอาจจะมี อี พี เอฟ คิว เอ อะไรกันนู่นนี่นั่นในอนาคตนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ควรจะคงจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆในวัย สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบคง นะเออไม่ได้แล้วแหละก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะก็ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะติดตามรายการแม่หมอขอบอกรีเทิร์นนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อให้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย